ในงานประชุมระดับโลก เศรษฐีใหญ่ต้องหยุดทุกอย่างกลางเวที เพราะไม่มีล่ามแปลภาษาได้ทันเวลา แต่ในวินาทีนั้น หญิงสาวคนทำความสะอาดธรรมดากลับก้าวออกมาพูดประโยคเดียว ที่ทำให้ทั้งห้องประชุมเงียบกริบ และชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของเศรษฐีคนนี้กำลังซ่อนความลับบางอย่างที่อาจแลกได้ด้วยชีวิต แล้วหญิงสาวคนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดได้อย่างไร เศรษฐีใหญ่จากต่างประเทศเดินทางมาถึงกรุงเทพในเช้าวันหนึ่งที่อากาศอบอ้าว เสียงรถยนต์ดังระงมจากถนนหน้าโรงแรมหรูที่มีผนังกระจกสะท้อนแสงอาทิตย์ระยิบระยับ เขามาที่นี่เพื่อปิดดีลมูลค่าหลายพันล้านบาทกับบริษัทไทยชื่อดัง แต่ทันทีที่เข้าห้องประชุมความวุ่นวายก็บังเกิดขึ้น ไม่มีล่ามอยู่ในห้อง ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตระหนก ผู้บริหารไทยหลายคนเริ่มเหงื่อซึม เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วห้อง เศรษฐีชาวต่างชาติเริ่มแสดงสีหน้าหงุดหงิด มือของเขาเคาะโต๊ะเบาๆด้วยจังหวะเร็วขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิในห้องประชุมเหมือนจะสูงขึ้นตามอารมณ์ของเขา บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน เอกสารกองโตบนโต๊ะดูเหมือนจะหนักอึ้งขึ้น ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ทันใดนั้น เสียงประตูเปิดออกเบาๆ หญิงสาวในชุดทำความสะอาดสีฟ้าเข้มเดินเข้ามา มือเธอยังถือผ้าขี้ริ้วและขวดน้ำยา ทุกสายตาหันไปมองเธอพร้อมกัน หัวหน้าฝ่ายบริหารรีบโบกมือให้เธอออกไป แต่หญิงสาวกลับพูดขึ้นด้วยเสียงชัดเจนและมั่นคง ขอโทษค่ะท่านพูดถึงเรื่องสัญญาใช่ไหมคะ ทุกคนเงียบ แม้แต่เศรษฐีต่างชาติก็หยุดเคาะโต๊ะทันที หญิงสาวพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว สำเนียงชัดเจนเหมือนคนเจ้าของภาษา เธอเริ่มแปลบทสนทนาอย่างราบรื่นราวกับเตรียมตัวมาล่วงหน้า ภายใน1 นาที ห้องที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียดกลับเปลี่ยนเป็นความสงบ เศรษฐีต่างชาติมองเธอด้วยสายตาประหลาดใจ ผู้บริหารทุกคนแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น หญิงสาวทำความสะอาดที่พวกเขาไม่เคยสนใจ กลับกลายเป็นคนที่ช่วยกอบกู้สถานการณ์ทั้งหมดไว้ได้ เสียงปรบมือดังขึ้นอย่างไม่ได้นัดหมาย แต่ขณะเดียวกัน ในดวงตาของเศรษฐีกลับมีประกายบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ เขาไม่เพียงประหลาดใจ แต่ดูเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างลึกซึ้งกว่านั้น หญิงสาวยิ้มบางๆพลางวางผ้าขี้ริ้วลงบนโต๊ะมุมห้อง เธอไม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นเลยแม้แต่น้อย ท่าทางของเธอนิ่งสุขุมและมั่นใจเกินกว่าคนทำความสะอาดทั่วไป เศรษฐีต่างชาติจ้องมองเธอราวกับกำลังพยายามอ่านความคิดในแววตา เขาเอียงศีรษะเล็กน้อยก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงนุ่มแต่จริงจัง คุณเรียนภาษาอังกฤษจากที่ไหน หญิงสาวตอบอย่างสุภาพว่า ดิฉันเคยเป็นล่ามให้บริษัทต่างชาติ เมื่อ5 ปีก่อนค่ะแต่ต้องลาออกเพื่อดูแลแม่ที่ป่วย ห้องทั้งห้องเงียบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความอึดอัด มันคือความทึ่ง แสงจากหน้าต่างสะท้อนผ่านกระจกเข้ามา ส่องให้เห็นเหงื่อที่เกาะบนหน้าผากของผู้บริหารชายวัยกลางคน เขามองหญิงสาวด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปทันที จากที่เคยมองเธอเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดา ตอนนี้กลับเห็นเป็นหญิงผู้มีความสามารถเกินคาด เศรษฐีหัวเราะเบาๆแล้วพยักหน้า คุณช่วยฉันได้มากวันนี้ฉันคงเสียการเจรจาแน่ถ้าไม่มีคุณ หญิงสาวยิ้มอย่างอ่อนโยน เธอพูดต่อด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่มั่นใจ การสื่อสารคือหัวใจของความเข้าใจข้าไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนก็ตาม คำพูดนั้นทำให้หลายคนในห้องเงียบงัน เศรษฐีต่างชาติขยับตัวพิงเก้าอี้มองไปที่หญิงสาวอย่างพิจารณา เขาเปิดกระเป๋าเอกสารหยิบซองสีน้ำตาลออกมาแล้ววางลงบนโต๊ะ ฉันอยากให้คุณช่วยในโปรเจกต์นี้ด้วยคุณจะรับไหม หัวหน้าฝ่ายบริหารถึงกับชะงัก เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ไม่มีใครคาดคิดว่าเพียงไม่กี่นาที หญิงสาวที่เคยถือผ้าขี้ริ้วจะกลายเป็นคนที่เศรษฐีระดับโลกอยากร่วมงานด้วย หญิงสาวมองซองเอกสารนั้น นิ่งเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอสะท้อนความลังเลและความทรงจำที่เจ็บปวด ขอบคุณค่ะแต่ตอนนี้ดิฉันยังมีแม่ที่ต้องดูแลดิฉันไม่อยากทิ้งเธออีก เศรษฐีไม่พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่ง เขายกยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า บางครั้งคนที่ดูเหมือนต่ำต้อยที่สุดกลับเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุด คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องสะอึก หญิงสาวก้มศีรษะเล็กน้อย เธอเดินกลับไปหยิบผ้าขี้ริ้วและขวดน้ำยาของตัวเอง แล้วออกจากห้องไปอย่างสงบ เสียงส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้นห้องอย่างสม่ำเสมอ ช้าแต่มั่นคง แต่ก่อนที่เธอจะพ้นประตู เศรษฐีพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น ฉันจะรอคุณไม่ว่ากี่เดือนหรือกี่ปีก็ตาม หญิงสาวหยุดชะงัก เธอไม่หันกลับมา แต่รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า แสงแดดยามสายสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ฝุ่นละอองลอยวนในอากาศราวกับแสงแห่งโอกาสที่เพิ่งเริ่มต้น ไม่มีใครในห้องพูดอะไรอีก แต่ในใจของทุกคน ภาพของหญิงสาวธรรมดาที่เปลี่ยนชะตาการเจรจาใน1 นาทียังคงชัดเจน และไม่มีใครรู้ว่า หลังจากวันนั้น ชื่อของเธอจะถูกพูดถึงในวงการธุรกิจไทยอีกครั้ง ในฐานะผู้หญิงที่เข้าใจภาษาของหัวใจ มากกว่าภาษาใดๆบนโลกใบนี้ หลายวันผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ในห้องประชุมวันนั้น หญิงสาวกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เธอตื่นเช้าเหมือนเดิม กวาดพื้นถูห้องทำความสะอาดทางเดินในโรงแรมหรู เสียงไม้ถูพื้นลากผ่านพื้นหินอ่อนดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ภายในใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำพูดของเศรษฐีคนนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว ฉันจะรอคุณไม่ว่ากี่เดือนหรือกี่ปีก็ตาม เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคำพูดนั้นถึงทำให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่นึกถึง หรือบางทีมันอาจไม่ใช่เพียงคำพูดของเศรษฐี แต่มันคือเสียงสะท้อนของความฝันที่เธอเคยละทิ้งไป ทุกคืนเธอมักนั่งข้างเตียงแม่ที่ยังต้องพึ่งเครื่องช่วยหายใจ มือของเธอจับมือแม่แน่น ในห้องเล็กๆที่มีเพียงแสงไฟสีส้มอ่อนจากหลอดเก่ากระพริบอยู่เบาๆ เสียงนาฬิกาเดินเป็นจังหวะช้า กลิ่นยาหอมอ่อนๆลอยปะปนกับกลิ่นแอลกอฮอล์ในอากาศ เธอมองแม่ที่หลับอยู่ด้วยสายตาอ่อนโยน แม่ ถ้าแม่หายดีเมื่อไหร่หนูจะกลับไปทำงานที่หนูรักอีกครั้งนะ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น วันรุ่งขึ้น ข่าวการประชุมครั้งนั้นถูกเผยแพร่ในสื่อธุรกิจ พาดหัวตัวโตเขียนว่า หญิงทำความสะอาดช่วยล่ามต่างชาติปิดดีลพันล้านภายใน1 นาที ชื่อของเธอปรากฏเต็มหน้าเว็บไซต์ข่าว มีทั้งเสียงชื่นชมเสียงสงสัยและเสียงเยาะเย้ย บางคนคิดว่าเป็นเรื่องแต่ง บางคนอยากรู้ว่าเธอเป็นใคร ผู้จัดการโรงแรมถึงกับต้องเรียกเธอเข้าพบ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เธอรู้ไหมตอนนี้คนทั้งกรุงเทพกำลังพูดถึงเธอ หญิงสาวเพียงยิ้มบางๆ หนูแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ วันต่อมาเศรษฐีต่างชาติส่งจดหมายมาถึงโรงแรม ในซองมีเพียงกระดาษหนึ่งแผ่น เขียนด้วยลายมือเป็นภาษาอังกฤษอย่างเรียบง่าย โอกาสยังคงรออยู่เสมอสำหรับคนที่ไม่ลืมว่าตนเป็นใคร ไม่มีชื่อไม่มีลายเซ็น แต่เธอรู้ทันทีว่าเป็นของเขา หญิงสาวพับจดหมายนั้นอย่างระมัดระวัง เก็บไว้ในกล่องไม้เล็กๆที่เธอใช้เก็บของสำคัญที่สุดในชีวิต ข้างในมีเพียงรูปถ่ายแม่และใบประกาศนียบัตรการแปลภาษาที่เธอเคยได้รับ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ สุขภาพของแม่เริ่มดีขึ้น หญิงสาวยิ้มทุกครั้งที่เห็นแม่ลืมตาขึ้นมาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ลูกแม่เก่งมาก อย่าปล่อยให้ความสามารถนั้นหายไปนะ คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังก้องเหนือหลังคาเหล็กเก่า หญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่าง หยดน้ำฝนไหลผ่านกระจกเป็นทางยาว เธอหยิบกล่องไม้ออกมาเปิดดูอีกครั้ง จดหมายแผ่นนั้นยังอยู่เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ข้อความ แต่มันคือคำปลุกใจ วันรุ่งขึ้น เธอตัดสินใจยื่นใบสมัครงานในบริษัทแปลภาษานานาชาติ มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะกดปุ่มส่งใบสมัคร ลมหายใจของเธอลึกและมั่นคง ในใจเธอรู้ดีว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เธอได้เริ่มต้นก้าวแรกอีกครั้ง และในขณะเดียวกัน ที่อีกฟากหนึ่งของโลก เศรษฐีคนนั้นกำลังยืนอยู่ในห้องทำงานชั้นบนสุดของตึกสูงในมหานครนิวยอร์ก บนโต๊ะของเขามีข่าวจากสื่อไทยเปิดค้างไว้ รูปของหญิงสาวในชุดทำความสะอาดสะท้อนอยู่บนหน้าจอ เขายิ้มบางๆพลางพูดกับตัวเองเบาๆ บางทีคนที่เปลี่ยนโลกได้อาจไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องประชุมเสมอไป แต่สิ่งที่เขายังไม่รู้ คือหญิงสาวคนนั้นกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของเขาอีกครั้ง และคราวนี้ไม่ใช่ในฐานะแม่บ้านที่ถือผ้าขี้ริ้วอีกต่อไป หลายเดือนต่อมา หญิงสาวได้รับโทรศัพท์จากบริษัทแปลภาษานานาชาติที่เธอสมัครไว้ เสียงปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงเป็นทางการแต่เปี่ยมด้วยความยินดี คุณผ่านการคัดเลือกแล้วค่ะทางเราต้องการให้คุณมาทำงานในฐานะหัวหน้าทีมแปลภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจ เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเบาๆ เสียงของแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆถามขึ้นด้วยความเป็นห่วง มีอะไรหรือจ๊ะลูก หญิงสาวหันไปยิ้มทั้งน้ำตา แม่ หนูได้งานแล้ว แม่ของเธอยิ้มอ่อนโยน น้ำตาแห่งความภูมิใจเอ่อคลอ มือเหี่ยวย่นนั้นจับมือของลูกสาวแน่น แม่รู้เสมอว่าลูกจะกลับมายืนตรงนี้ได้อีกครั้ง หลายวันต่อมา หญิงสาวแต่งกายด้วยชุดสูทเรียบหรู ผมถูกรวบอย่างเรียบร้อย รองเท้าหนังสีดำขัดจนเงาวับ ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ เมื่อก้าวเข้าสู่ตึกกระจกสูงกลางกรุงเทพ ความทรงจำในวันที่เธอเคยถือไม้ถูพื้นแวบขึ้นในหัว เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากโถงต้อนรับแทนที่กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดในวันวาน เธอเดินผ่านพนักงานหลายคนที่กำลังมองเธอด้วยความเคารพ ไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวคนนี้เคยเป็นใครมาก่อน พวกเขาเห็นเพียงหญิงสาวที่เปี่ยมด้วยราศีของความสำเร็จ ระหว่างที่เธอกำลังตรวจเอกสารการประชุม เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เดินเข้ามาพร้อมแฟ้มสีขาว มีจดหมายมาถึงคุณจากต่างประเทศค่ะ เธอเปิดซองออกอย่างระมัดระวัง ข้างในมีเพียงแผ่นกระดาษสีงาช้าง มีตราสัญลักษณ์บริษัทใหญ่จากนิวยอร์ก และลายเซ็นที่เธอไม่มีวันลืม มันคือจดหมายเชิญให้เธอเข้าร่วมประชุมในฐานะผู้แปลและที่ปรึกษาภาษาสำหรับการเจรจาธุรกิจระดับนานาชาติ เจ้าของลายเซ็นคือเศรษฐีต่างชาติคนนั้น เธออ่านจดหมายซ้ำอีกครั้ง หัวใจเต้นรัวความทรงจำทุกอย่างหวนกลับมา จากวันที่เธอช่วยเขาในห้องประชุมเล็กๆ จนถึงวันที่เขากล่าวว่าฉันจะรอคุณ ในที่สุดเขาก็ยังรออยู่จริงๆ2 สัปดาห์ต่อมา เธอบินไปนิวยอร์กด้วยสายการบินชั้นธุรกิจ ท้องฟ้าเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกกว้างไกลสุดสายตา เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เมฆสีเงินลอยช้าๆราวกับกำลังเปิดทางให้กับเส้นทางใหม่ในชีวิต เมื่อมาถึงอาคารสำนักงานใหญ่ของเขา ลมเย็นพัดแรง ธงชาติอเมริกันโบกสะบัดเหนือยอดตึกสูงระฟ้า ประตูอัตโนมัติเปิดออกพร้อมเสียงทักทายจากพนักงานต้อนรับ ในห้องประชุมชั้นบนสุด ชายผู้เคยนั่งเคาะโต๊ะด้วยความหงุดหงิดเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนี้นั่งยิ้มอยู่หลังโต๊ะไม้สักขนาดใหญ่ แสงแดดอ่อนๆจากหน้าต่างกระทบกับใบหน้าของเขา เขาลุกขึ้นทันทีเมื่อเห็นเธอ ฉันบอกแล้วว่าเราจะได้เจอกันอีก หญิงสาวโค้งเล็กน้อย ขอบคุณที่ยังจำฉันได้ค่ะ ไม่ใช่แค่จำได้เขาตอบเสียงทุ้ม แต่ฉันไม่เคยลืมเลย ทั้งห้องประชุมเงียบ มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นประสานกันอย่างประหลาด เขาเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือออกไปอย่างสุภาพ ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกของคุณ โลกที่คุณควรอยู่ตั้งแต่ต้น เธอมองมือของเขา แล้วค่อยๆยื่นมือออกไปจับอย่างมั่นคง สัมผัสนั้นอุ่นลึกและเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนปิดวงจรบางอย่างในชีวิตที่เคยเปิดค้างไว้ หลังการประชุม เศรษฐีเชิญเธอออกไปทานอาหารค่ำที่ร้านหรูใจกลางเมือง แสงไฟจากตึกระฟ้าสะท้อนบนผืนน้ำของแม่น้ำฮัดสัน ลมเย็นพัดกลิ่นไวน์อ่อนๆลอยผ่านโต๊ะ ฉันเคยคิดว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ เขากล่าวพลางมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่วันที่ไม่มีใครเข้าใจฉันในห้องนั้นฉันถึงรู้ว่า ภาษาที่แท้จริงคือความเข้าใจจากใจมนุษย์ หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน บางครั้งคนที่พูดภาษาต่างกันก็สามารถเข้าใจกันได้ถ้าเปิดใจฟังกันจริงๆ ทั้งสองหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของเจ้านายกับลูกน้อง แต่เป็นเสียงของคนสองคนที่เข้าใจคุณค่าของกันและกัน คืนนั้น เศรษฐีมองหญิงสาวขณะเธอยืนมองแสงไฟนิวยอร์กจากระเบียง สายลมพัดเส้นผมของเธอปลิวเบาๆ และในแววตาของเขามีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงความประทับใจ แต่เป็นความเคารพ และบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น บางสิ่งที่เขาเองก็ยังไม่กล้ายอมรับต่อหัวใจตัวเอง และในเงียบงันของค่ำคืนนั้น ทั้งสองคนไม่รู้เลยว่า โชคชะตากำลังพาพวกเขาไปสู่เหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งคู่ ตลอดไป เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าเหนือมหานครนิวยอร์กถูกแต้มด้วยแสงสีทองอ่อนของอาทิตย์แรกยามรุ่ง หญิงสาวตื่นขึ้นในห้องพักโรงแรมที่มองเห็นวิวแม่น้ำฮัดสันทอดยาว เสียงเครื่องปรับอากาศเบาๆคลออยู่ในพื้นหลัง เธอเดินไปเปิดม่าน สายลมเย็นพัดกลิ่นกาแฟจากร้านด้านล่างลอยขึ้นมาแตะปลายจมูก เธอมองดูตัวเองในกระจก ในภาพสะท้อนนั้นไม่ใช่หญิงสาวคนเดิมที่ถือไม้ถูพื้น แต่เป็นหญิงที่ผ่านการต่อสู้ความเหนื่อยความหวังและการไม่ยอมแพ้ ในแววตาเธอมีประกายของคนที่รู้แล้วว่า คุณค่าของตัวเองอยู่ที่ไหน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือชื่อของเขาเศรษฐีคนนั้น พร้อมสำหรับวันนี้หรือยังเสียงของเขาทุ้มและอบอุ่น พร้อมค่ะเธอตอบยิ้มยิ้มแม้เขาจะมองไม่เห็น เขานัดเธอที่สำนักงานใหญ่ เพื่อร่วมประชุมใหญ่กับนักลงทุนจากทั่วโลก การประชุมครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ระดับนานาชาติ และเธอคือหัวใจสำคัญในการเชื่อมโยงภาษาของทั้งสองฝั่ง เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้องประชุม ทุกสายตาหันมองเธอราวกับมีพลังบางอย่างแผ่จากร่างเล็กนั้นออกมา เธอแต่งกายเรียบหรูแต่สง่างาม น้ำเสียงของเธอมั่นคงเมื่อเริ่มต้นแปลการสนทนา คำพูดของนักลงทุนหลายคนฟังดูซับซ้อน แต่เธอถ่ายทอดทุกประโยคอย่างแม่นยำ โทนเสียงของเธอนุ่มแต่ทรงพลัง ทุกคำที่ออกจากปากเธอเหมือนเชื่อมโลกทั้งสองเข้าไว้ด้วยกัน เศรษฐีคนนั้นนั่งมองอยู่ปลายโต๊ะ สายตาเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ในใจเขามีคำเดียวที่ก้องชัด เธอกลับมาแล้ว หลังการประชุมที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วห้อง แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังยินดี หญิงสาวกลับมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอรู้สึกเหมือนหัวใจยังมีบางอย่างที่รอการเติมเต็ม เศรษฐีเดินเข้ามาใกล้ วันนี้คุณทำให้ผมภูมิใจมาก เธอยิ้มอย่างสุภาพขอบคุณค่ะฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉันรัก เขาพยักหน้าเบาๆแล้วพูดเสียงต่ำ ผมอยากรู้ ถ้าผมขอให้คุณอยู่ที่นี่กับผม ไม่ใช่ในฐานะล่ามแต่ในฐานะคนที่ผมไว้ใจคุณจะตกลงไหม หญิงสาวเงียบ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน แววตาของเขาจริงใจอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความลึกลับ เธอหลบสายตา ฉันไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะจะอยู่ในโลกของคุณหรือเปล่า โลกของผมไม่มีความหมายถ้าไม่มีคุณอยู่ในนั้น คำพูดของเขาทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงในทันที เธอมองหน้าเขาอีกครั้ง ในดวงตาคู่นั้นไม่มีร่องรอยของความเย่อหยิ่งแบบเศรษฐีอีกต่อไป มีเพียงความจริงใจของชายคนหนึ่งที่กำลังพูดกับหญิงคนหนึ่งด้วยหัวใจแท้ เธอสูดลมหายใจลึก ก่อนจะตอบเบาๆ ขอเวลาให้ฉันคิดหน่อยได้ไหมคะ เขายิ้มบางๆ ผมรอได้คุณรู้ใช่ไหมว่าผมรอเป็น คืนนั้นเธอเดินกลับโรงแรมท่ามกลางแสงไฟนับพันของเมืองที่ไม่เคยหลับ เสียงรถราบนถนนเหมือนคลื่นที่สั่นสะเทือนอยู่ในใจเธอ ในมือของเธอมีจดหมายที่เขาเขียนให้เมื่อคืน สั้นๆเพียงประโยคเดียว บางคนเกิดมาเพื่อทำให้โลกดีขึ้นด้วยคำพูด แต่คุณทำให้มันงดงามขึ้นด้วยความเข้าใจ เธออ่านมันซ้ำแล้วซ้ำอีก ก่อนจะพับใส่กระเป๋าอย่างระมัดระวัง หัวใจของเธอสั่นด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน เธอเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ไม่ปกติในรอบตัว ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีดำเฝ้ามองเธออยู่หน้าล็อบบี้โรงแรม เขายืนเฉยๆไม่พูดไม่จา แต่สายตาคมกริบของเขาเหมือนกำลังจับตามองทุกก้าวย่างของเธอ หญิงสาวหยุดก้าว ความรู้สึกเย็นวาบแล่นขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง เธอรีบเดินเข้าไปในลิฟต์กดปุ่มปิดอย่างรวดเร็ว ขณะที่ประตูลิฟต์กำลังจะปิด ชายคนนั้นยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ แต่เธออ่านออกจากการขยับปากนั้นได้เพียงคำเดียว เริ่มได้ หัวใจของเธอกระตุก ภาพของเศรษฐีคนนั้นแวบเข้ามาในหัวทันที และในเสี้ยววินาทีนั้นเธอรู้ว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจอีกต่อไป แต่มันคือเกมอันตรายที่เกี่ยวพันกับชีวิตของเธอเอง เสียงติ้งของลิฟต์ดังขึ้นเบาๆเมื่อประตูปิดสนิท หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงจนแทบจะกลบเสียงรอบข้าง เธอก้มมองที่พื้นมือของเธอกำแน่นจนรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ซึมออกจากฝ่ามือ ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นช้าๆ ตัวเลขบนหน้าจอเปลี่ยนจาก1เป็น2แล้ว3 เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามสงบใจ แต่ความรู้สึกไม่สบายยังคงแผ่ซ่านอยู่ในอก ทันทีที่ประตูเปิดออก เธอก้าวออกมาด้วยความรวดเร็ว เดินตรงไปยังห้องพักของตัวเอง มือสั่นเล็กน้อยตอนเสียบคีย์การ์ดเข้าไปในช่อง เสียงปิ๊บดังขึ้น ประตูเปิด เธอรีบปิดมันทันทีและล็อกจากด้านใน จากนั้นจึงพิงหลังกับประตูสูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจของเธอดังชัดในห้องที่เงียบกริบ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ของเศรษฐีคนนั้นทันที แต่สัญญาณกลับไม่เชื่อมต่อ หน้าจอขึ้นว่าสายถูกตัดขาด เธอกัดฟัน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอพยายามเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แต่สัญญาณกลับหายไปอย่างประหลาด ทุกอย่างในห้องเหมือนปกติ แต่เธอรู้ดีว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง เธอเดินไปที่หน้าต่าง ม่านถูกปิดไว้บางส่วน เมื่อแหวกออกเธอเห็นชายในชุดสูทสีดำอีกสองคนยืนอยู่ตรงข้ามถนน หนึ่งในนั้นกำลังพูดโทรศัพท์ อีกคนยกกล้องขึ้นถ่ายตึกฝั่งที่เธออยู่ หญิงสาวรีบถอยออกจากหน้าต่าง ใจเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มตระหนักว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่การติดตามธรรมดา ความคิดแรกคือโทรแจ้งตำรวจ แต่ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของเธอสั่นขึ้นเอง หมายเลขที่โชว์บนหน้าจอไม่คุ้นเคย เบอร์ไม่ทราบชื่อ เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากปลายสาย คุณควรออกจากโรงแรมตอนนี้ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ หญิงสาวชะงัก คุณเป็นใคร ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหายใจช้าๆที่ฟังดูนิ่งและเยือกเย็น ก่อนที่สายจะถูกตัด เธอยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง สมองเต็มไปด้วยคำถาม ใครคือคนเหล่านั้น และทำไมเธอถึงตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ทันใดนั้นเสียงติ้งของลิฟต์ก็ดังขึ้นอีกครั้งจากทางเดินนอกห้อง เสียงฝีเท้าหนักสามคู่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หยุดลงตรงหน้าห้องของเธอ เธอหันไปมองประตู แสงใต้ประตูส่องให้เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง มิตรนารา เสียงชายต่างชาติเรียกชื่อเธอด้วยสำเนียงเยือกเย็น เราแค่อยากคุย เธอก้าวถอยหลังช้าๆ มือเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์บ้านที่ตั้งอยู่ข้างเตียง แต่ก่อนจะกดเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัย เสียงโลหะบางอย่างก็แทรกเข้ามาในช่องล็อก พวกเขากำลังงัดประตู เธอกระซิบกับตัวเอง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด เธอกวาดตามองรอบห้องอย่างรวดเร็ว ทางออกเดียวคือระเบียง เธอวิ่งไปเปิดประตูระเบียงลมหนาวพัดกระแทกหน้า ด้านล่างคือถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงรถ สูงเกินกว่าจะกระโดดหนี เธอมองไปที่ตึกข้างๆ มีระเบียงอีกห้องหนึ่งอยู่ห่างไปไม่ถึง2 เมตร ถ้าเธอกระโดดถึงมันอาจจะพาเธอหนีได้ เสียงประตูห้องดังปัง บานประตูเริ่มแง้มออก เสียงฝีเท้ารีบเข้ามาใกล้ หญิงสาวสูดหายใจลึก ต้องทำแล้ว เธอวิ่งสุดแรงกระโดดข้ามช่องว่างระหว่างตึก เสียงลมหวีดหวิวผ่านหู ร่างของเธอลอยในอากาศเพียงชั่ววินาที ก่อนมือของเธอจะคว้าเหล็กระเบียงอีกฝั่งไว้ได้ทัน เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด กระสุนเฉียดแขนเธอไปเพียงไม่กี่นิ้ว เธอกัดฟันปีนขึ้นด้วยแรงสุดท้าย ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านด้วยอะดรีนาลีนและความกลัว เธอล้มลงบนพื้นระเบียงอีกฝั่ง หายใจหอบแรง เลือดจากแขนไหลซึมผ่านแขนเสื้อ เสียงตะโกนดังมาจากห้องข้างหลัง เธอหนีไปทางนั้น จับตัวมาให้ได้ หญิงสาวลุกขึ้นพยายามทรงตัว มองเห็นบันไดหนีไฟอยู่มุมตึก เธอรีบวิ่งไปโดยไม่หันกลับ แต่ในจังหวะที่เธอกำลังจะก้าวเท้าลงบันได โทรศัพท์มือถือในกระเป๋าก็ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอขึ้นชื่อเขา เศรษฐีคนนั้นโทรมา เธอกดรับทันที เสียงของเขาเต็มไปด้วยความร้อนรน นารา อยู่ไหนตอนนี้พวกนั้นกำลังตามเธออยู่อย่ากลับโรงแรมเด็ดขาด ฉันรู้แล้ว เธอตอบเสียงสั่น พวกเขาอยู่ที่นี่ พวกเขายิงฉันเกือบตาย ฟังฉันให้ดี เขาพูดอย่างรีบเร่ง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พวกนั้นต้องการข้อมูลจากโครงการประชุมเมื่อวานมีคนทรยศในบริษัทฉัน และเขาใช้เธอเป็นเป้าล่อ หญิงสาวหยุดก้าว หมายความว่ายังไงคะ ใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อ เพราะเธอมีบางอย่างที่พวกเขาต้องการ เสียงของเขาเข้มขึ้น เอกสารลับที่อยู่ในแฟ้มตอนประชุม เธอเป็นคนเดียวที่ได้สัมผัสมันก่อนทุกคน เธอนิ่ง ภาพเอกสารที่เธอเคยถือไว้เมื่อวานผุดขึ้นในหัว หน้าสุดท้ายของแฟ้มนั้น มีตราประทับที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และในตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า เหตุผลที่เธอถูกตามล่า อาจไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรือความประทับใจเลย แต่มันเกี่ยวกับความลับที่มีค่ามากพอจะฆ่าคนได้ หญิงสาวยืนนิ่งอยู่ตรงบันไดหนีไฟ ลมหายใจของเธอถี่สั้นเสียงไซเรนรถตำรวจเริ่มดังแว่วมาแต่ไกล แต่เธอรู้ดีคนที่อยู่ข้างหลังยังไม่ยอมแพ้ นาราฟังฉันให้ดีเสียงของเศรษฐีในปลายสายสั่นเล็กน้อย อย่าพยายามเผชิญหน้ากับพวกเขาตอนนี้ ให้ไปที่โกดังเก่าทางทิศเหนือฉันส่งคนไปช่วยแล้ว ฉันไม่เชื่อใครอีกแล้ว เธอตะโกน ตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างที่คุณพูด มันทำให้ฉันเกือบตาย เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเสียงชายคนนั้นจะพูดช้าๆฉันเข้าใจ แต่ขอให้เธอเชื่ออีกครั้งครั้งสุดท้าย หญิงสาวมองรอบตัวเห็นชายในชุดดำสองคนกำลังวิ่งขึ้นบันไดจากชั้นล่าง ไม่มีเวลาคิดอีกแล้ว เธอรีบวิ่งลงบันไดไปอีกทางมือยังถือโทรศัพท์ไว้แน่น ขอให้มันเป็นอย่างที่คุณพูด เธอกระซิบก่อนจะตัดสาย โกดังเก่าริมแม่น้ำเงียบสงัด แสงไฟจากเรือแล่นผ่านส่องกระทบผิวน้ำระยิบระยับ เธอเดินเข้าไปอย่างระมัดระวังเสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์สะท้อนก้อง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นด้านหลัง เธอหันกลับเศรษฐีคนนั้นยืนอยู่ตรงประตู คุณ ฉันมาคนเดียว เขายกมือขึ้นช้าๆ เพื่อแสดงว่าไม่มีอาวุธ พวกนั้นกำลังมาเราต้องรีบออกไป แต่สายตาของเธอยังไม่คลายความระแวง บอกฉันก่อน เอกสารนั้นคืออะไร ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเสียงต่ำ มันคือสัญญาลับระหว่างบริษัทของฉันกับรัฐบาลต่างประเทศ ถ้ามันรั่วไหลทุกอย่างจะพังหมด และคนที่เกี่ยวข้องจะถูกกำจัด หญิงสาวตัวเย็นเฉียบ แล้วฉันล่ะ ฉันเกี่ยวอะไรด้วย เขามองหน้าเธออย่างเศร้าๆ เพราะวันนั้นเธออยู่ในห้องตอนที่มันถูกเปิดอ่านเธอกลายเป็นพยานโดยไม่ได้ตั้งใจ เสียงเครื่องยนต์รถดังใกล้เข้ามา แสงไฟฉายส่องลอดช่องประตูโกดัง ชายคนนั้นคว้ามือเธอเร็วเข้าทางนี้ พวกเขาวิ่งไปยังประตูด้านหลัง เสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่อง กระสุนเจาะผนังจนเศษปูนปลิวกระจาย เศรษฐีใช้ร่างของตัวเองบังเธอไว้ เสียงปืนอีกนัดดังขึ้นและเขาทรุดลง ไม่ เธอร้องออกมารีบประคองเขาไว้ในอ้อมแขน เลือดซึมออกจากเสื้อสูทสีดำของเขา ฟังฉันให้ดี เขากระซิบด้วยเสียงแผ่ว ในกระเป๋าเสื้อของฉัน มีกุญแจแฟลชไดรฟ์มันมีหลักฐานทั้งหมดส่งให้ตำรวจ อย่าพูดแบบนั้นสิ เธอร้องทั้งน้ำตา คุณต้องอยู่ด้วยกันกับฉันก่อนเรื่องนี้จะจบ เขายิ้มบางๆ มันจบแล้ว อย่างน้อยเธอยังมีชีวิตอยู่ ดวงตาเขาค่อยๆปิดลง มือของเขาหล่นจากมือเธอ เสียงไซเรนของตำรวจใกล้เข้ามา กลุ่มคนในชุดดำรีบหลบหนีออกทางแม่น้ำ เธอคุกเข่าข้างร่างเขากำกุญแจเล็กๆในมือแน่น แสงไฟสีฟ้าแดงจากรถตำรวจสะท้อนบนใบหน้าที่เปื้อนน้ำตา เธอเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำ สายลมเย็นพัดผ่านผสมกับกลิ่นน้ำเค็มจากแม่น้ำ ฉันจะไม่ให้เขาตายเปล่า เธอพึมพำเบาๆ กล้องค่อยๆซูมออก ภาพหญิงสาวยืนอยู่กลางโกดังเก่าที่ว่างเปล่า ในมือกำแฟลชไดรฟ์แน่น สัญลักษณ์ของความจริงที่ใครหลายคนพยายามปกปิด เสียงเพลงเศร้าแผ่วเบาขึ้น พร้อมเสียงบรรยายปิดเรื่องว่า บางครั้ง ความลับของผู้มีอำนาจอาจมีค่ามากกว่าชีวิตของคนธรรมดา แต่เมื่อมีคนหนึ่งกล้าจะเปิดเผยมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความยุติธรรมที่แท้จริง